วันนี้จะพามารู้จักที่ทำการปกครองอำเภอนาคูกันค่ะ ที่ทำการปกครองอำเภอนาคูถือเป็นหน่วยงานทางปกครองส่วนภูมิภาคซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อบริหารราชการแผ่นดินในระดับอำเภอ โดยมีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมดูแลและบังคับบัญชาส่วนราชการต่างๆ ในพื้นที่ที่ขึ้นตรงต่อกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย โดยมีนายเหมรัตน์สวัสดิ์ผลนายอำเภอเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอนาคูเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยโดยแยกออกจากอำเภอเขาวงและยกฐานะเป็นอำเภอนาคูเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ อำเภอนาคูตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดกาฬสินธุ์บริเวณเทือกเขาภูพาน อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ แปดสิบแปด กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร บุคลากรที่ทำการปกครองอำเภอนาคูนายอำเภอหนึ่งคน ปลัดอำเภอหกคน เสมียนตราหนึ่งคน เจ้าหน้าที่ปกครองห้าคน ลูกจ้างเหมาบริการตำแหน่งเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลสปปสอหนึ่งคน สมาชิกอสแปดนาย ลูกจ้างประจำตำแหน่งพนักงานอาคารสถานที่หนึ่งคนรวม ยี่สิบสาม คน บทบาทและภารกิจที่ทำการปกครองอำเภอมีภารกิจหลักในการบริหารราชการตามที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย รวมถึงการสนับสนุนและประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บทบาทและภารกิจที่สำคัญได้แก่ ขอยกตัวอย่างการดำเนินการตามนโยบายโดป้า Flagship ห้า เอ สองพันยี่สิบห้า การแก้ไขปัญหายาเสพติด และการจัดระเบียบสังคม การดำเนินการค้นหาผู้เสพผู้ติดในพื้นที่ การออกตรวจร้านตาราโอเกะและบ่อนพนันชนไก่ ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรตามโครงการถนนสายบุญ ซึ่งจะดำเนินการเดือนละหนึ่งครั้ง หมุนเวียนไปในแต่ละตำบลแล้วนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้ มาบรรจุเป็นถุงยังชีพ ด้านการการพัฒนาการบริการทั้งระบบ การให้บริการงานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน การแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลณที่ว่าการอำเภอนาคูหลังใหม่เพื่อมุ่งสู่มาตรฐาน จี อี ซี ซี ด้านศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนาคูลงพื้นที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การได้รับความเดือดร้อน ด้านการสร้างความร่วมมือทุกภาคส่วน ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของราษฎรเพื่อประกอบการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตามที่กล่าวมาข้างต้นที่ทำการปกครองอำเภอนาคู ถือเป็นหน่วยงานทางปกครองส่วนภูมิภาคซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อบริหารราชการแผ่นดินในระดับอำเภอ จบการนำเสนอขอขอบพระคุณค่ะ